สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดียามค่ำๆครับผมของวันที่ยี่สิบแปด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ค่ำๆของวันอังคารวันที่ยี่สิบหกครับผมเมื่อนี้มีสามสิบหกแรงมานำเสนอหนึ่งรายการครับผมรถเพิ่งมาถึงครับผม สภาพพร้อมใส่เล่มสุดโดนครบรถจดทะเบียนปีห้าห้าราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทปีห้าห้าครับผม ยางงามสี่เซนครับผมยางไม้สี่เซน เครื่องสตาร์ทง่ายบ่เผาหัวครับผม เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันครับผมตอนคลัตช์บ่เคยตัดเกียร์บ่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างแห้งครับ ยางใส่กันดนๆครับผมยางหน้าโอตานิ ยางหลังโอตานิครับผม รถบ่ทันได้อาบน้ำแต่งโตครับผม รถมาฮอดจะรีวิวให้เบิ่งก่อนครับ อุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผันหาครับผม ดันหน้าตาสร้างผันหาของ อ่า เอส จี ครับผมของร่วมสินไทยครับผม ยี่ห้อนี้ก็ไถดีอยู่ครับผมโค้งงามใบงามครับ ใบก็งามอยู่ แต่ก็มีบินบินเล็กๆน้อยๆครับผมแต่จังสีก็ ถือว่าใช้งานได้อีกโดนอยู่ครับผม เลขไม่พันสี่ร้อยชั่วโมงครับผม น่าจะขาดแล้วครับผมคิดว่านะ น้ำบ่ดันครับผม ระบบ โฟร์วิว ใส่งานปกติครับ ใส่งานปกติแต่ก็สภาพนี้ไปครับผม สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผมราคานี่ส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลครับ ก่อนอาบน้ำแต่งโต สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโลครับผมที่เส้นซีเลนเส้นสองศูนย์แปดห้ามาบ่หอยมาบ่ถึงจังไดโทรมาครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือครับผม จากใจ พี ซี Tractor ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ